สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าคลิปนี้ครับเรามีรถตู้หัวจรวดมาแนะนำกันนะครับนะใครที่กำลังมองหาอยู่ครับเรามีมาชี้เป้ากันครับ อ่าคันนี้เป็น Toyota หัวจรวดนะครับเป็นตัวหลังคาสูงนะครับนะรถเป็นรถปีอ่าสองพันสี่นะครับ เครื่องก็เป็นตัว ห้า แอล ครับ สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับคันนี้ ประหยัดน้ำมันกันเลยทีเดียวครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีครับ แอร์เย็นนะวิ่งทางไกลได้เลยครับเจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ รถสภาพเดิมนะครับนะ มีเครื่องเล่น Android ให้ด้วยนะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้นะ แอร์สู้แดดได้เลยนะครับคันนี้เจ้าของบอกไว้เช่นนี้นะครับ แผงคอยล์ร้อนนี่สองแผงนะครับ พัดลมระบายความร้อนนี่สี่ตัวเลยนะครับนะคันนี้ ยางนี่ก็เป็นยางขอบสิบห้าครับดอกยางหนานะใครหารถไว้ใช้งานนี่คันนี้เจ้าของบอกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถสวยสะอาดน่าใช้ครับ เครื่องมือครบนะครับนะยางอะไหล่มีครบครับภาษีปีหกห้านะครับ เอกสารครบพร้อมโอนครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของรถผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปเช่นเดิมนะครับนะมีลิงก์ Facebook ของเจ้าของรถไว้ให้นะครับที่โพสต์ขายไว้ในกลุ่มนะครับ ราคาคันนี้เจ้าของตั้งไว้ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน บาทใครรับสภาพนี้ได้หรือว่าถูกใจเบื้องต้นยังไงก็แนะนำให้ไปดูตัวจริงกันด้วยครับไปลองขับลองเทสดูก่อนตัดสินใจจ่ายเงินนะครับเพื่อความสบายใจนะ นี่ ใครที่ตามหารถตู้อยู่ก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะช่องกระป๋อวาไรตี้นะครับนะคนรักรถเก่านะครับ เราเจอก็จะมา ชี้เป้าให้นะครับสำหรับคนที่ชอบรถตู้หารถตู้ไว้ใช้งานครับแนว ออกทริปท่องเที่ยวนะครับหรือว่าจะเป็นสายแคมปิ้งพ่อค้าแม่ค้านะครับมองหารถตู้อยู่ก็ฝากกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ ลิงก์ใต้คลิปนี่จะเป็นลิงก์ของเจ้าของรถโดยตรงเลยครับนะติดต่อกันได้โดยตรงเลยนะครับทางช่องเป็นแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ